คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไว้นะคะ วันนี้อสมทเราก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบ แล้วนะคะถ้าเป็นคนนี้ก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งมั่นคงภูมิฐานนะคะ
ใช่ฮะ
แต่ก็ยังมีหัวใจเด็กๆอยู่นะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่คนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น
เหมือนอย่างเราใช่ไหม
เราหัวใจเด็กค่ะ
ใช่ไหม
ตัวแทนของคนหัวใจเด็กนะคะ แล้ววันนี้ค่ะทางคณะผู้บริหารนะคะ ก็ทำพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสสำนักข่าวไทยเข้าสู่ปีที่ สี่สิบ นะคะ ก็เดินหน้าทำข่าวเชิงรุกทุกช่องทางสื่อค่ะ นายเศรษฐวุฒิจันวาวาม รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานการผลิตเนื้อหาและรายการบมจ.อสมท พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานนะคะ วันนี้ได้ร่วมกันทำพิธีเคารพสักการะหลวงพ่อองค์ดำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอสมท เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบเก้า ปีเข้าสู่ปีที่ สี่สิบ สำนักข่าวไทยก็พร้อมประกาศเดินหน้าทำข่าวเชิงรุกทุกช่องทางสื่อค่ะ บนพื้นฐานของความเป็นกลางน่าเชื่อถือมืออาชีพสู่ศึกทีวีดิจิตอลค่ะ
สำนักข่าวไทยยังคงยึดมั่นในการนำเสนอข่าวด้วยความเป็นกลาง ยึดมั่นในวิชาชีพ เราเสนอข่าวด้วยตามข้อเท็จจริง ไม่มีดราม่า และในสิ่งที่สำนักข่าวไทยจะก้าวต่อไปก็คือว่าเราจะใกล้ชิดผู้ชมมากขึ้นทุกสื่อทั้งสื่อโทรทัศน์ วิทยุ แล้วก็สื่อดิจิตอล ตอนนี้ผู้ชมสามารถติดตามข่าวของสำนักข่าวไทยได้ทุกช่องทาง เรามีสื่อดิจิทัล ซึ่งเรากำลังก้าวไปไปพร้อมๆกับสังคมไทย ซึ่งสื่อดิจิทัลเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคนไทย สำนักข่าวไทยจะไปพร้อมๆกันกับคนไทยทุกคนค่ะ